ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะราแบรนด์ Official นะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์หมอนวดนะคะทำไมมาบ่อยจังคะ
ก็ลูกค้าติดใจค่ะ
<laughs>
ก็วันนี้ เจ๊เคอยากนวดเท้า
อืม
เพราะว่าเจ๊เคทำงานหนักไปต่างจังหวัดเรื่อย
ฉันไปติดใจคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมคุณฉันนัดคุณเที่ยงทำไมคุณถึงมาสายจังเลย
เพราะว่าต้องมีข้อแม้อยู่แล้วว่าอาวเสียเมื่อคืนนี้
ทำไมถึงเสีย
เพราะว่านอนอยู่ดีๆ ตื่นเช้ามา อาปลุกก็ไม่ตื่น ก็แข็งแก่แด่เลย คิดว่าต้องไปแต่เที่ยงคืนนี่แหละ
อืม
แต่แฟนไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน
เหรอ
ก็ ถ้าแฟนอยู่น้ำน่ะ แฟนเพิ่นอยู่น้ำน่ะก็สิได้ปลุกกันก็สิบ่ไหล เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหนัก
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ72 ปี
เอาแล้วอยู่ไสแล้ว
72
ปานนั่นตินี่โอ้แล้วก็
ผู้ใดเคยรู้จักเพิ่นสมัยตะกี้เพิ่นอยู่ดงพานเพิ่นเล่นตลก เพิ่นเป็นตำรวจอันกระเทย
อืม สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกำลังสัมภาษณ์หมอนวดนะคะ แล้วทำไมนัดตั้งแต่เที่ยงว่าทำไมมาเอาแรงๆกว่านี้ค่ะ
ไม่หมอ
มี เอาแรงๆกว่านี้ค่ะเออนั่นแหละ
นี่มาซาดิบแท้ <laughs> ได้แล้วกับเฮียออก <laughs> พยานเจ้าเจ็บสันดี
ไม่เจ็บค่ะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทำแรงๆ
ซาดิบจังเลย สงสัยเอาผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ได้ลุกนะนี่เออไม่ได้รับนะเนี่ยฉันคิดว่า
มี ไหม มีไหม
เดี๋ยวมาซาดิบ
FC ท่านไหนชอบก็มาหาหนูนะคะ
มันจะมีหนักมีเบาปานกลางนะคะ FC เพื่อนของเก๋เค
มิสแกรนด์อะไรนี่
มิสแจนปีนี้ได้เพราะว่าสิ้นแล้วเพราะว่าตอนนั้นได้ปีละเทียเพราะว่ามีโควิดก็เลยได้เป็นโดนบัดนี้ก็อำละแล้วอำลาแล้ว
อำลาตำแหน่งนะพี่น้อง
บัดนี้ก็ได้บุญบังไฟนี่มิตรบุญบังไฟก็ได้อีกบางหันนี่
เออ
บัดนี้ก็สิเป็นบุญนั่นฝังลูกนิมิตจะได้บู
เหรอ
มิสฝังลูกนิมิต
<laughs> วันนี้ได้กี่รอบแล้วคะ
วันนี้ได้ คนที่สองคือเคซี่ คนที่สามแม่เพนบือไว้ก่อน
คนแรกคือใคร
คนแรกก็พี่น้อย
<laughs>
พี่น้อยข้างบ้าน
เหรอได้มาแล้วกี่คนคะ
วันละ 3-4 คนแล้วแต่หมอจะ พอใจนวด <laughs>
<laughs> ไม่จำกัดชั่วโมงเหรอคะ
ไม่แบบเราไม่ม่ีแต่เราไม่มีเราเป็นตัวของเราเองแหละเราได้ไปเป็นลูกน้องเขาแต่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
แต ค่ะ
นะ
แล้วเรานวดเกินไปกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เราเนาะอ่ะแป๊บหนึ่งค่ะคั่นเวลา ทันเวลาก่อนเอียคอมเมนต์อยู่
แม่ก็ว่าเป็นหยังดอก
คอมเมนต์ YouTube คือบ่ขึ้นลูกค้าชอบความรุนแรงใช่ค่ะพี่ทีโอทีพี่เอ็มนะสวัสดีจ้าพี่จิตป่าพี่วรนุชพี่แอปเปิลแม่ยาสวัสดีจ้าหมอนวดคือรอแท้ว้าย
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับลูกอย่างเดียวมือ
สิมาว่าหมอนวดรออีหยังเขาเป็นผู้หญิงแม่จ้าหมอนวดเป็นผู้หญิงนะคะ จะมาหาบูลลี่เขาเจ้าบ่ได้เด้
รอแน่น่าเลยก็เด้อ FC
หมอนวดเป็นผู้หญิงค่ะ FC จะมาบูลลี่นางไม่ได้นะ ถ่ายคลิปด้วยค่ะเราจะให้ดูความสวยของนาง
น่าเลย
กราบสวัสดี28ท่านนะคะพี่เอ็มนะบอกกับเพิ่นดู
สวัสดีครับ FC เจเคเด้อมื้อนี้กลับมานวดให้เพิ่นอีกแล้วเพิ่นปวดแข้งปวดขา เพิ่นกะขับรถเพิ่นกะไปกวงไปไกลเพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะอันนี้ก็เริ่มเฮ็ดพอได้เริ่มเฮ็ดงานก็สิเข้าเดือนหนึงนี่ล่ะ
อืม อืม
ตะกี้ก็บ่ได้เฮ็ด ก็เลยเริ่มบัดนี้พอแต่เริ่มเฮ็ดก็ลูกค้าก็เริ่ม ก็พอมี ก็เริ่มเรื่อยๆ
เออ นวดชั่วโมงเท่าใด
นวดเท้า150แต่นวดไทยน่ะ200ถ้าออกพื้นที่ก็ 250ไปสิไปไกลค่าน้ำมันน้ำมูกแล้วไป30อันไปเติม30
จ้า
บาทไปกลับบ่ได้แม่เบิดน้ำมันแม่หมู่บ้านแม่ที่เอาค่าที่ลงอันท่านแล้ว
บอก
แต่ท่านแล้วนี่ท่านจะเฮ็ดเพื่อห้ามว่าคือบ่เฮ็ดจังซั่นเธอจะลืมควบคู่เด้ เพราะว่า ใจใหม่มันก็สิ หลายอย่าง มันจะฮอดจุดนี้เนาะ จุดนี้ แล้วก็ถึงบทแท่งนะเพราะว่าเขาก็ไล่เส้นก่อน นวดซ่าเท่าใดกะมีแห้งจะ นวดไว แต่ลูกค้าต้องการแรงเขาก็ต้องจัดให้ก็บอกว่าลูกค้าก็สิบอกว่าหยุดคอนมันเจ็บสิ แล้วก็ได้เป็น
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คุณจบจากที่ไหนคะ
จบจากขอนแก่นจากโรงเรียนสุโขโยธยา เรียน10 วันครับแล้วก็ไม่กลับก็เป็นผู้ช่วยครูสอนเด็กๆด้วย3 4 5 รุ่น5 รุ่น ไปสอน10
บอก
มือแม่เท่10 มือว่าไอ้สมองไปก่อนซุ่มผู้ยิ่งมาละ
รอ ว่าจะพา FC ไปดูน้ำที่ไหนนั่นแหละหมอนวดก็มาอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็ นวดปลายนิ้วแล้วก็สะบัดปั๊บ แล้วก็ หมุนนะคะบอกไทยบอก
หมุนแรงๆ
ฉันบอกไทยบอกของ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มนะหนูชอบความรุนแรงค่ะ
เจเคเขาชอบซาดีบแต่เวลาไปกับผู้ชายแกจะเป็นฝ่ายลุกอย่างเดียวค่ะแต่แกไม่ค่อยรับนะคะ <laughs> แต่ว่าขี้ ใช่ไหมคะ
ไม่
แกกำลังเตะพี่กิ่งอยู่ค่ะ เป็นอะไรที่ค่ะ ที่มา แต่ไม่รู้จะเป็น ทราบไปแล้วไม่ทราบไปแล้ว ไม่ดูไปเลย ที่ถ่ายจะมาหน่อย
สวัสดีค่ะ ลูกๆก็นอนแรงชีพจรลงขา คุยกับ FC หน่อยประสบการณ์ชีวิตมีอะไรบ้าง
ชีวิตก็อยู่บ้านอยู่ตอนนี้แต่ตกงานครับร้านเปิดเวลาไหน เจ้าของร้านโทรมาก็จะได้จะไปลงไปภูเก็ตร้านเดิม
สวัสดีทุกท่านนะคะ ว่าจะพาขี่รถไปเบื้องน้ำนะจ๊ะตอนนี้ฝน
น้ำไม่ใช่น้ำขึ้นติ
น้ำขึ้นค่ะ เพราะว่าฝนตก มาตั้งแต่อยู่ที่ชัยภูมินะคะ
ตกแรงมากเมื่อคืนก็ตกแรงมากนะ
ใช่ค่ะ
แรงนะคะ
ใช่ฉันชอบแรงๆแบบนี้แหละเลิศ มันจะไปเหยียบ
เลื่อนเหลียอยู่อาวชาเหลียสองคนพี่น้อง
นั่นแหละตรงนั้นแหละมันตรงนั้นแหละน้ำมันคาอยู่แดกแดกเข้าไปเลยเลิศฉันชอบ
ห้าคน แดกเข้าไปเลย
ต้องเอาแรงๆฉันชอบแรงๆค่ะ สวัสดีค่ะ FC อ้า
เคซี่ชอบแรงมาก ไม่อันนี้ก็แรงนะอย่าจักรจี้นะ
<laughs>
อย่ามันมีแห้งปลายนิ้ว เห็นไหม ทุกบททุกตอน ครบทุกบททุกตอนนะคะ
อย่าออกไปนะ
ก็ออกไปไม่เลย
อุบลน้ำท่วมเห็นในข่าวใช่ค่ะพี่เอ็มนะ พี่ทีโอทีพี่เอ็มนะสวัสดีค่ะพี่จิตรป่าพี่วรนุชสวัสดีค่ะมาเด้อจ้าแม่ยาขอบคุณค่ะ หมอหนวดคือสาวแท้เพิ่นว่า
ก็มีบางตอน
เลิศค่ะพี่น้อง ขับรถนานค่ะปวดขา ใครใช้โทรศัพท์ TOT บ้าง ใครใช้ Wi-Fi ของ TOT บ้างคะ หนูติดบ้านแม่ปุ้ยหนูใช้โปร740 บาทแต่มาเก็บเงินหนู 1,160 บาทเลยนะคะ
ตัวเจ้าคอยเคยเจอแล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาจะวีนนางเองวันพรุ่งนี้แหละถูกวีนแน่นอนค่ะ
ว่าจะไม่ขึ้นไม่อะไรใช่ไหมมาติดแล้วก็ติดฟรี
ติดฟรีแต่เก็บตังค์นะเดือนละพันไม่เอาถูกวีนถูกด่าแน่นอนค่ะพรุ่งนี้ค่ะนะคะ
เอ อ อีกรอบรีเทิร์น
เดี๋ยวให้เขาชี้แจงก่อนพรุ่งนี้เพราะว่าทักไปแล้ววันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เอกสารมาวันศุกร์ตอนเย็นพรุ่งนี้วันจันทร์ทำการนะหนูจะวีนอย่างเดียวค่ะพรุ่งนี้
ท่าปอกหอม ปอกหัวหอมนะครับ
ถ้าอะไรนะคะ
ปอกหัวหอม
ปากหัวหาม
ปอกหัวหอม แล้วก็ซุ่มจีนพม่าเนี่ยเขามักนวดก็ได้ มาก็เสร็จแล้ว
โปมานี่ พี่โปมานี่
มาก็เสร็จแล้วก็เริ่มสตาร์ท
จี
ฝ่าเท้า
มือหมอนวดหยาจึงเลยไปทำอะไรมา
ไม่อยากแค่กลุ่นกันแทนะ ช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาเราได้ทำได้ทุกอย่าง มักแรงสิครับคุณแม่ค่ะ
เออ
มักแรงสิแต่แรง
ชอบแรงค่ะ
คือปูแห้งแห้งก็คือเหยียบเนี่ย ไอ้แฟนไอ้บุ๋มว่าเอิญอัน แฟนก็มาเป็นหมู่กันก็สิว่าหมู่กันอยู่ เกานะคะท่าปักเงกนะคะ
อันนี้ท่าอะไรคะ
ท่ามะเยกมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะได้ล่องเซนขอยบอกไทยบ่ของ ถ้ากระไดสิก็มา
เปิดไฟก่อนค่ะ
ไว้ลูกค้านี่
<laughs> ลูกค้านี่ติ อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ